ครับกะพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดซองนะครับ อาหารที่ขาดบ่ได้นะครับก็เป็นซอยจุ๊นะครับ เนื้อซื้อมาครับ สดๆนะครับ จากเขียงเนื้ออยู่บ้านเมืองน้อยครับ ซื้อสดๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ ที่ผม คนแล้วครับเฮ็ดเรียบร้อย เหี่ยจักหน่อยครับ <laughs> คนเรียบร้อยนะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นผักนะครับ มีบักแตงบักถั่วนะครับ หอม อันนี้ หอมเปรย์ครับ กินกับครับ ครับกะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะครับกะเปิดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ อากาศดีนะครับ ฝนตกเมื่อคืนก็ตกแห้งเติบนะครับ มันตกมาอีกก็สิได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวเฮา มันตกมาอีก ครับ ซอยเนื้อครับ ซอยจุ๊ ซอยตอนนี้ไงนะครับ มันจะกินแซ่บ ซอย เนื้อบ้านเฮาครับเนื้อบ้านนอก ครับ นี่ก็ ลองซิมแจ่วครับ ตอน บักใหญ่เลยครับ <laughs> คำแรกเลยครับ คำแรก โกโก้เลย
ลาบเหนียวลาบเหนียว
แซ่บครับ
โตบักโตบักใหญ่ ยี่สิบ
คำหนึ่งครับ ตอนใหญ่
นี่นั่นล่ะให้คอยเติมน้ำมันนี่ คอยเติมน้ำมันไปหาอีกนี่
ครับ ตัดหอมแนะนำครับ ตัด หอมต้นเอา
รถแฮงบ่มีน้ำมัน
แซ่บครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องครับ กินนำกัน ครับ